สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เมือง Lovely Sakura ของพวกเราทุกคนเลย มาพบกับพี่แตงกวาอีกเช่นเคย โดยวันนี้เราจะมาทำตามคำแนะนำของคอมเมนต์นี้กัน พร้อมแล้วไปดูกันค่ะว่าสองคนนั้นเขาคุยอะไรกัน ประโยคแรกค่ะ You need an office on your job, so I don't allow it as a cost. คุณไม่จำเป็นต้องมีสำนักงานในงานของคุณนะคะ ฉันจึงไม่อนุมัติค่าใช้จ่ายให้ค่ะ ทางด้านพ่อหนุ่มค่ะ No, office is needs for working.
ไม่สิ สำนักงานน่ะจำเป็นนะสำหรับการทำงาน
สาวสรรพากรค่ะ Why don't you work at public toilet? You can avoid rain and wind. ทำไมไม่ทำงานในห้องน้ำสาธารณะล่ะคะ หลบฝนและลม พ่อหนุ่มค่ะ What do you make me fool?
อะไร คุณกำลังทำให้ผมดูโง่นะ
ทางด้านสาวสรรพากรค่ะ If I recognize it as a cost, your tax will be reduced. ถ้าฉันรับรู้ว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ย ภาษีของคุณจะลดลงค่ะ ทางด้านพ่อหนุ่มค่ะ Is correct.
ใช่ มันถูกต้อง
สาวสรรพากรค่ะ That will not become my honor, so I cannot permit it. นั่นจะเป็นการไม่ให้เกียรติฉัน ฉันจึงไม่อนุญาตค่ะ พ่อหนุ่มค่ะ I sue you.
ผมจะฟ้องคุณ
สาวสรรพากรค่ะ Please do it, but I have all records about it, so I can make things up as I like. เชิญเถอะค่ะ แต่ฉันมีบันทึกเกี่ยวกับมันเอาไว้หมดแล้ว ฉันจะได้แต่งตามที่ฉันชอบ พ่อหนุ่มเริ่มมาคุแล้วค่ะ What?
อะไรเนี่ย
สาวสรรพากร And you are suing me is impossible for you. อ๋อและการที่คุณฟ้องฉันเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้สำหรับคุณนะคะ พ่อหนุ่มตอนนี้พ่นคำหยาบออกมาแล้วค่ะ What a heck, you make me fool.
อะไรวะ คุณทำให้ผมโง่
ฝั่งสาวสรรพากรก็ไม่ลดราวาศอกค่ะ เธอปั่นกลับ That's why I made you fool. <laughs> นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันทำให้คุณดูโง่ยังไงล่ะคะ และพวกเขาก็ตบท้ายด้วยการทำท่าปั่นกวนบาทากันแบบนี้นะคะ สรุปแล้วนะคะพ่อหนุ่มคนนี้ทะเลาะกับสาวสรรพากร เรื่องที่นางไม่ยอมอนุมัติงบประมาณในการสร้างสำนักงานให้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวช่วงค่ำมีตอนเดียวจบให้หนึ่งเรื่องค่ะ แต่อาจจะไม่ยาวมาก เพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องทำงานในบ้านต่อด้วยนะคะ ฝาก support ให้กับพี่ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกระดิ่งช่อง แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย